มี เอฟ ซี ถามว่าท้าวคำคูณมันเจ้าคือเหลือหลายแท้คือนั่นเบิดแท้แล้ววะ ยังบ่เบิดครับพี่น้องพี่ บ่เบิดง่ายพี่น้องเอ้ยพุ่นละสงกรานต์พุ่นละจึงสิเบิด มื้อนี้วันเสาร์ วันที่ยี่สิบสองมีนาครับพี่น้องบ่เบิดง่ายเด้อมันท้าวคำคูณนะ มื้อนี้โควต้า ร้อยง่วงครับพี่น้อง คือเก่า หัวคักขนาดพี่น้องเอ้ยพี่ บ่เบิดบ่เบิดมันเผายังหลายเฮ้ มื้อนี้จ้างลูกน้องมาใส่ หกคนพี่น้องเอ้ยโผอีนายนะนั่งเศร้าเมื่อยละมานี่แม่ พวก ลิ้นโทรศัพท์เซ้ยพี่น้องเอ้ยพี่ลูกน้องผู้ขาก็ได้ บ่เบิดง่ายเด้อพี่น้องเอ้ยบ่เบิดง่ายมันเท่าคำคุณน่ะหลายคักหลายแน่ หลายพิลึกกึกกือ มามามา รอบไป มัดมันก็เด้อพี่น้องเอ้ยเฝ้าไปเอาปลา ปลาขึ้นคือเก่ามื้อนี้ เพิ่นถามว่าหมื่นเท่าใดท้าวคำคูณบ่แพงครับพี่น้อง ร้อยหนึ่งอยู่นี่ขายร้อยเดียวหนึ่งดอกบ่แพง
ไล่สดบ่
มาเด้อไผอยากได้ หมื่นละร้อย สิล่างสวนนั่นละอีกประมาณห้ามื้อล่างดอก เอาสำนี้เลยพี่น้องเฝ้าไปเอาปลา ปลาขึ้นแล้วอะ พูดเอารถมาแก่เอา เท่าไรละตะ ได้แล้วบ่ครบแล้วบ่นี่ มั่งกินให้ เอฟ ซี เบิ่งกัน
สามสิบขึ้นไปนะ สามสิบป่ะ สี่สิบห้าสิบป่ะ สี่ห้าหกเจ็ดแปด ฮะ ยังอีกสี่ ยังอีกห้า เริ่มแรกคุดแล้วแล้วป่ะแล้วแล้ว เออดีนะปลายมันก็ได้ สามสิบป่ะเออกองสามสิบแล้วนะ
โอ้ยเอาขึ้นมัน
เออ
การ พัดซักเรื่องเดือนนี้